ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นยาเนียเปีย ผมปลูกให้วัวผมกิน นี่ก็ปลูกเยอะเลยนะครับ เยอะ กับให้วัวผมกินตอนเนาะ สิ้นปี แล้วก็ ตอนก่อนสงกรานต์เนี่ยอะไรนี่ก็ไม่มียาเลยอย่างนั้นก็ปลูกยาเนียเปียเก็บไว้ตอนนี้ต้อง เก็บไว้ ปลูกแถวคลองแล้วมีแต่ยานีเปียเลยนะครับ แล้วคนนี้พูดไทยได้เหรอมา พูดไทยได้นิยายไทยจริงมั้ย มา เออเขาบอกว่ามันเจ๊เต้พูดบ่ได้เลย นี่ก็เป็นเด็ก เขาช่วย <coughs> มาช่วยตาเขา นี่เป็นคนตา ไม่ใช่ทหารนะ เขาใส่ชุดทหารอย่างเดียว <laughs> แต่ไม่ใช่ทหารอยู่ในกองทัพเลย เขาเป็น ประชาชนธรรมดา
ธรรมดา
นี่ก็เป็นยาเนเปียของผมเยอะมาก แล้วก็ผมเก็บ เอ่อ ปลูกยาเนเปียเยอะเก็บไว้ให้วัวกินตอนเอ่อ ประมาณเดือนที่หนึ่งนี่เดือน
ជួយ នេះក៏ទៅ
เมษก่อนเมษาอะไรนี่ก็ <laughs> เขา Happy Birthday ให้ผม <laughs> Happy Birthday
ទៅទៀតតា បង
ก็เขาเรียกว่า ตาเขาใช้ให้เอากระป๋องเอากระป๋องกระป๋องเหมือนกันกระป๋องแต่นี่จะเป็นชายาฉีด
กระป๋อง
ยุงยาฉีดหมด เพราะว่า ยาตัวนี้แรงดีใช้ที่บ้าน ครับ โอ้แรงลมแรงมากเลยครับผม นี่เป็นชีวิตอยู่ในชนบทอยู่ในจังหวัดไพลินประเทศกัมพูชาอยู่ติดกับชายแดนจันทบุรีแต่ตอนนี้ก็ประตูจันทบุรียังบ่เปิด ประตูจันทบุรียังไม่เปิดอย่างนั้นก็เวลาเรา เราอยากไปซื้อของกินนี่ ลำบากเลยเพราะว่าในตลาดตลาดจันทบุรีก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อยากกินทุเรียนแต่ทุเรียนตลาดยังไม่เปิด <laughs> ถ้าตลาดเปิดไปกินทุเรียนอยู่จันทบุรีอร่อยแซ่บหลายเด้อ แต่ตอนนี้ตลาดยังเข้าบ่ได้ ต้องเข้าทางลัด เข้าทางทางอ้อมก็ผิดกฎหมาย ทหารไม่ให้เข้านะครับ นี่เป็นนี่นี่นี่ นี่เป็นหญ้าเนเปียทั้งหมดเลยนะครับเป็นหญ้าเนเปียผมปลูกยาวเลยยาวมาถึงนี่แล้วตรงนี้ผมปลูกข้าวโพด นั่นก็ปลูกข้าวโพดเหมือนกันประมาณ สองกิโล ปลูกข้าวโพดมาจากเวียดนามเขาว่าแซ่บกว่า เพราะว่า ข้างเวียดนามบอกข้าวโพดเขา ขาวๆใช่ไหมแซ่บหลาย <laughs> ที่นี่ก็ชอบบอกปลูกข้าวโพดเวียดนาม เอ่อ พันสองแปดแปด นี่เอ่อ มาผมชื่อไอ้บู น้องบูน้องบู อ๋อสีสี นู้เอ่อ บู เออบู บู มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย อันนี้ อาขมาชื่อดำชื่อดำไอ้ดำอาบู ครับ ชีวิตอยู่ในชนบทอย่างนั้นแหละครับผม ก็สนุกดีอีกอย่างหนึ่งแต่เดือนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรกินมากมายนะประมาณสองเดือนสามเดือนอีกก็ เดือนเก้าเดือนเก้านู้นเขามี นก หานกหาอะไรกินแบบ อยู่ในชนบทนั่นแหละ ตอนนี้ไม่ค่อยมีหรอก เดี๋ยวก็ผมประมาณ นกมีเยอะเดี๋ยวผมทำเอาชีวิตรอดอยู่ในกัมพูชาตอนนี้ ก็ไม่ค่อยมีถ้าเราทำคลิปแบบ การกินนี่ต้องซื้อเขาอย่างเดียวอย่างนั้นก็ไม่ ไม่ทำเพราะว่าเราซื้อเขาอย่างเดียวก็ ทำคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเราหามาเองถ่ายคลิปจริงๆ ก็บางครั้งก็โดนตำรวจจับด้วย <laughs> เพราะว่าเรา เอานกแท้ๆเลยเอานกจริงๆเลยมาทำคลิปแล้วก็ ทำอาหารกินก็บางครั้งก็โดนตำรวจเรียกไป เหมือนกันนะครับผม นี่งามโน่นมองอ๋อพ่อแม่พี่น้องผมบอกเคยบอกแต่ก่อน ภูเขานู่นเขาเคยอยากขายอยู่นั่นแหละ แถวนั้นแหละ เฝ้า พ่อแม่พี่น้องถามว่าเอ้าเว้ยอยู่ในกัมพูชายังไงภูเขาหัวโล้นทั้งหมดเลย เพราะว่า มันร้อนมันร้อนก็หัวโล้นแล้ว ตัดอย่างเดียวตัดอย่างเดียวครับ ก็เหมือนภูเขาตรงนู้น ตัดหมดแล้วไม่มีเลยครับ เพราะว่า กฎหมายที่นี่บางครั้งก็โอ้ไม่ต้องพูดพูดไปผิดผมคนเดียวนะครับอย่างนั้นก็ไม่ต้องพูด พ่อแม่พี่น้องก็รู้แล้วนะครับผมพูดไปผิดผม เนาะ นี่ ถ้าที่ชายแดนพ่อแม่พี่น้องก็เห็นแล้วอยู่ทางนน ผมเคยถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วก็ ผมบอกว่าที่ไหนมีต้นไม้ที่นู่นเป็นที่ของไทยที่ไหนไม่มีต้นไม้ที่ของกัมพูชานะครับอย่างนั้นก็ฝากกดติดตามช่องของผมวีพาเที่ยวอยู่ในกัมพูชาด้วยเด้อสวัสดีครับผม